นี่จ้ะ ไปเจอคลิปมันทำพริกนะ แล้วก็มะนาวนะ อย่างนี้เลยนะ เราจะลองแบบเป็นลูกๆ บ้านนี้นี่ชอบของเปรี้ยว กินเปรี้ยวได้ทุกคน แต่ว่าเรากินได้บ้างนิดหน่อยปกติ แต่ไปเจอคลิปที่เขาทำมะนาวเนี่ย ปอกเปลือกออกให้หมดอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็ทำน้ำพริกนะคะ จะเป็นพริกเกลือ หรือพริกน้ำปลาหวานก็ได้แล้วแต่ชอบ แต่เราชอบแบบเนี้ย เราจะจัดเป็นลูกๆ มาเบิ่ง มันสิเท่าใดกัน มันสิส้มคักอยู่บ่ เดี๋ยวมาดูกัน เราจะกินเป็นลูกแบบนี้เลยนะคะ เป็นลูกๆ เลยเด้อ ทำน้ำจิ้มอย่างนี้ เนี่ยไปเจอเขาทำคลิปมา น้ำลายไหลเลยเด้ ลองเบิ่งกันนะว่าซั่น มันสิส้มอยู่บ่ ลองเป็นลูกๆ จั่งซี้ มา ไปเบิ่งค่ะ มันสิส้มส่ำใดวะ เบิดลูกเลย บ่ส้ม แซ่บ โอ้ย บ่ปานใด บ่ส้ม อ๋อ